ตอนความฝันสุดท้าย กลางคืนที่เงียบสงบในเมืองใหญ่ มีแสงไฟจากอาคารสูงระยิบระยับ สะท้อนถึงความวุ่นวายที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความเงียบสงบ ปอยเด็กบ้านนอกวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ถูกบังคับให้ทำอาชีพที่ไม่อาจเลือก เพราะความจน ครอบครัวของเธออยู่ในหมู่บ้านเล็กๆที่ห่างไกลจากเมืองนี้ ปอยต้องการหาทางทำให้ครอบครัวของเธอมีชีวิตที่ดีขึ้น เธอยอมทำทุกอย่างเพื่อหาเงินส่งกลับไปยังบ้าน แต่ภายในใจของออยมีความฝัน เธอฝันอยากกลับไปใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ในหมู่บ้านที่เธอจากมา อยากปลูกผักเลี้ยงไก่ และอยู่กับครอบครัวที่เธอรัก ปอยไม่อยากทำงานนี้ต่อไป แต่การหลีกหนีวงจรชีวิตนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ออยได้พบกับเสี่ยเบนซ์เมื่อหลายเดือนก่อน เสี่ยเบนซ์เป็นชายหนุ่มผู้มีอำนาจและเงินทอง เขาเป็นคนที่รักความสนุกสนาน และมีชีวิตที่หรูหรา เสี่ยเบนซ์ดูแลออยอย่างดี ให้เธอมีเงินใช้ไม่ขาดมือ เสี่ยเบนซ์พาออยไปทานอาหารหรู ดูหนัง เขาใช้เงินซื้อความรักของเธอ แต่เขาไม่เคยให้เธอได้รู้สึกถึงความรักแท้ ออยรู้สึกถึงความว่างเปล่าภายในใจ แต่เธอก็ไม่สามารถปฏิเสธการดูแลของเสี่ยเบนซ์ได้ เพราะเธอมีความจำเป็นต้องใช้เงิน วันหนึ่ง ออยตัดสินใจว่าเธอต้องหนีจากชีวิตตรงนี้ เธอวางแผนจะกลับไปที่บ้านนอก ทิ้งชีวิตในเมืองนี้ไว้เบื้องหลัง เธอรวบรวมเงินที่ได้มาจากการทำงานส่งกลับไปให้ครอบครัว เธอต้องการกราบเท้าพ่อแม่ แต่การหนีจากเสี่ยเบนซ์ไม่ใช่เรื่องง่าย เสี่ยเบนซ์มีอำนาจและเครือข่ายที่กว้างขวาง ออยรู้ว่าถ้าเธอถูกจับได้ เธออาจจะไม่ได้กลับบ้านอีกเลย น้ำฝน ภรรยาของเสี่ยเบนซ์เป็นหญิงสาวที่สวยงามและมีความเฉลียวฉลาด เธอรู้ว่าเสี่ยเบนซ์มีผู้หญิงอื่น แต่เธอไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้ จนกระทั่งเธอพบหลักฐานที่บ่งบอก ถึงความสัมพันธ์ระหว่างเสี่ยเบนซ์กับออย ความโกรธแค้นในใจของเธอที่สะสมมานานก็ระเบิดขึ้นมา เธอตัดสินใจว่าออยต้องตาย น้ำฝนสั่งให้คนของเธอจัดการฆ่าออย โดยที่เสี่ยเบนซ์ไม่รู้เรื่องนี้ ออยถูกจับได้และถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม แต่จิตวิญญาณของออยยังไม่ยอมที่จะไปไหน เพราะออยยังมีความปรารถนาสุดท้ายคือ การส่งเงินกลับไปให้ครอบครัว และกราบเท้าพ่อแม่ของเธอ วิญญาณของออยไม่สามารถหายไปได้จนกว่าจะทำหน้าที่นี้สำเร็จ วิญญาณของออยไม่ได้อาฆาตแค้นน้ำฝนแต่อย่างใด แต่เธอกลับรู้สึกเสียใจที่ทำความฝันสุดท้ายยังไม่สำเร็จ ออยรู้ดีว่าอาชีพของเธอคือเด็กเสี่ยหรือมีเก็บ สักวันถ้ามีหลวงรู้ชีวิตของเธอก็คงจบลงแบบนี้ วิญญาณของออยอยากทำหน้าที่สุดท้ายให้สำเร็จ เธอจึงใช้จิตนึกคิดสุดท้ายเดินทางกลับไปที่บ้านนอก เธอมองเห็นบ้านที่เธอจากมา เห็นพ่อแม่ที่รอคอยการกลับมาของเธอ ออยรู้สึกถึงความอบอุ่นในใจ แม้ว่าเธอจะไม่ได้กลับมาในร่างกายของมนุษย์ แต่เธอก็ยังคงทำตามความฝันที่เธอตั้งไว้ เงินที่ออยฝากไว้ก้อนสุดท้ายก็ส่งไปถึงครอบครัวของเธอ และออยได้กราบเท้าพ่อแม่และบอกลาท่านถึงแม้จะเป็นในความฝันก็ตาม เมื่อทำหน้าที่เสร็จสิ้น จิตวิญญาณของออยก็สามารถพักผ่อนอย่างสงบ เธอทิ้งชีวิตในเมืองใหญ่ไว้เบื้องหลัง และกลับไปหาความสุขในภพภูมิของเธอ สุดท้ายนี้ชีวิตของออยก็สิ้นสุดลงอย่างสงบ แม้ว่าเธอจะไม่ได้กลับมามีชีวิต แต่ความรักความอบอุ่นและความฝันของเธอก็ยังคงอยู่ในหัวใจของคนในครอบครัว และผู้คนที่เธอรักตลอดไป หวังว่าเรื่องราวนี้จะทำให้ทุกคนมีความสุขในการรับชมและรับฟัง รบกวนทุกคนกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ